สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กันกับเกม Tower of Fantasy อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาต่อกันนะครับ ก็มีคนขอเข้ามาว่าขอบอสนะครับผม ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าบอสเจ็ดตัวตรงนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นบอสห้าตัวตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นเกาะรอบนอก ผมก็ได้ทำการวิ่งหาแล้วก็ทำการเก็บข้อมูลมาทั้งคืนเลยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยมันจะมีเป็นทั้งหมดสองเฟสด้วยกันนะครับ เฟสแรกก็คือจะเป็นเฟสตัวกลายพันธุ์ เจ้าตัวกลายพันธุ์ทั้งสามตัวเนี่ยมันจะอยู่ในเกาะแรกนะครับ หรือก็คือเนี่ยที่ผมปักเป็นรูปแท่งแร่ตรงนี้ไว้นะครับผมที่เห็นเป็นแท่งแร่ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นจุดเกิดของมันนะครับ ทั้งสามตัวเลยนะครับ มีโอกาสเกิดทุกจุดนะครับ ซึ่งเจ้าสามตัวนี้เนี่ยเราจะต้องตีเพื่อหาคีย์การ์ดด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าคีย์การ์ดเนี่ยมันจะเอาไปใช้ในการเปิด teleport นะครับ เป็นเสา teleport อยู่บริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเกาะที่มันมี barrier กั้นอยู่นะครับ แล้วก็ไปทำ quest ต่างๆในนั้น หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ตาม quest ไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอเจ้าบอสอีกสองตัวที่เหลือก็คือเนี่ยตัวหมวกเกราะเงินกับอัคคีคลั่งตรงนี้นะครับ ทั้งสองตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ loop นะครับผมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ในการวิ่งฟาร์มเจ้าบอสทั้งสามตัวเพื่อหาคีย์การ์ดด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะปลดล็อกรายชื่อเป้าหมายของทั้งห้าตัวก็วิ่ง loop นี้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดตรงไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะพาวิ่ง loop ที่ผมวิ่งหาทั้งคืนเนี่ยหนึ่งรอบละกันนะครับข้อเพิ่มไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจุดแรกก็คือ teleport ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมอยู่นะ ก็คือหนึ่ง สอง มาตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อ teleport มาแล้วก็ตามนี้เลยนะครับ มันก็จะมาถึงจุด teleport ตรงนี้ใช่ไหมนี่นะครับ ก็วิ่งหาได้ตามนี้ประมาณนี้นะครับ ก็วิ่งมาที่โล่งๆแถวๆนี้ก่อนเลยนะครับ บางทีมันอาจจะนะครับ อาจจะยืนอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็หันซ้ายเข้ามา สังเกตตรงจุดอ่าประตู teleport เหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมาทางด้านนี้นะ มันจะมีเกิดอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ ช่วงแถวๆจุดโล่งตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือไม่มีนะครับผม เมื่อลานตรงนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ จุดแรกตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ นี่วิ่งลอดอ่าช่องเขาเพื่อมาจุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้ก็ง่ายๆเลยครับ มายืนตรงที่โล่งๆตรงนี้แล้วก็หมุนกล้องหาสักหนึ่งรอบนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับ แนะนำว่าให้เปิดระยะการมองเห็นสุดเลยนะครับ สุดเลย ก็คือตรงแสดงตรงนี้นะครับ มันจะมีตั้งค่าประมาณนี้นะครับ ให้แตะตั้งค่าระดับสูงตรงนี้เข้ามานะครับ ตรงระยะการมองเห็นระยะการเรียกดูเนี่ย ก็คือให้ปรับสุดนะครับ อันอื่นเนี่ยจะต่ำก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้เนี่ยระยะการมองเห็น monster หรือว่า render พวกต้นไม้หรือกล่องอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้ปรับสุดเลยนะครับ ก็หมุนดูเสร็จแล้วถ้ามันไม่มีก็หลังจากนั้นก็ teleport กลับนะครับ กลับที่เดิมแล้วก็ loop ที่สองที่เราวิ่งก็คือเนี่ยจะตรงลงมานะครับ ตรงลงมาแบบนี้ เลี้ยวมาจุดนี้ จุดนี้ แล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ teleport มาแล้วก็วิ่งต่อเลยนะครับผม นี่นะครับลานตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับ ตรงนี้ ก็คือหยุดแล้วก็หมุนกล้องนิดนึงก็ได้นะครับผมสักรอบนึงถ้ามันไม่มี monster เนี่ย หรือว่าบอสเนี่ยก็คือ <laughs> ไม่เกิดตรงนี้นะครับ หรือว่าอาจจะมีคนฆ่าไปแล้วนะครับ ก็วิ่งไปหาจุดต่อไปเลยนะครับ วิ่งมาอีกนิดนึงถึงจุดที่สองนะครับทำเหมือนเดิมหมุนหาสักหนึ่งรอบ โอเคนะครับเมื่อไม่มีแล้วก็ไปต่อนะครับ จุดที่สามลานที่สามก็คือบริเวณลานตรงนี้เลยนะครับลานกว้างๆตรงนี้นะครับก็ลองหมุนหาดูนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็วิ่งเลี้ยวมาตรงนี้นะครับก็หันมานิดนึงแบบนี้นะครับ ระหว่างที่วิ่งเนี่ยก็ดูไปด้วยนะครับผม มาถึงแล้วลานแถวนี้ก็ไม่มีนะครับผมตรงนี้ไม่เกิด ถ้ามาเกิดปุ๊บก็ไปจุดต่อไปก็คือวิ่งยาวลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับก็กระโดดลงไปเลยนะครับตรงนี้นะ ลานตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมหมุนหาดูสักหนึ่งรอบไม่มีโอเคไปต่อนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีบอสนะครับผม หลังจากนั้นก็กระโดดลงมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็วิ่งเดินหาสักนิดนึงนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็หมุนหาสักหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับถ้ามั่นใจว่าไม่มีแล้วก็ หมดลูปนะครับผมหมดลูปตั้งแต่เราวิ่งลงมาจนสุดแบบนี้ก็กลับมาตรงนี้นะครับ ลูปต่อไปก็คือ มาตรงเสา teleport ตรงนี้แล้วก็นี่ครับวิ่งเส้นนี้นะ จนมาถึงตรงนี้แล้วก็วิ่งต่อมาจากด้านล่างอีกสองอันตรงนี้นะครับ นี่นะครับ teleport มาถึงแล้วก็ตามนี้เลยนะครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่ ลูปแรกจะอยู่ตรงนี้ครับ ใกล้ๆกับอ่าอันนี้เหมือนเดิมนะครับผม ถ้ามันเกิดเนี่ย มันจะเกิดแถวๆนี้เลยนะครับ แต่ตรงนี้น่าจะไม่มีนะครับผม หรืออาจจะตายไปแล้วนะครับ ก็วิ่งผ่านค่ายแคมป์ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ไปต่อเลย เหมือนเดิมครับ มันก็จะเจออันนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ตรงเสาท้าทายอ่าวงแหวนเหลืองตรงนี้นะครับ ก็หยุดแล้วก็มองไม่มีนะครับ จุดนี้ก็ไม่มี หลังจากนั้นก็วิ่งแล้วก็กระโดดลงตรงนี้นะครับ นี่ด้านล่างตรงนี้อีกสองอันนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นลานโล่งๆเหมือนเดิมนะครับ จะดูง่ายหน่อยนะครับ ผมแผนที่นี้เนาะ ข้อมูลหาไม่มีนะครับ ก็ไปต่อ จุดตรงนี้ต่อมานะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นอีกลานหนึ่งนะครับ ที่จะมีมินิบอสเกิดนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีนะครับ หลังจากนั้นก็สองจุดสุดท้ายด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่จนมาถึงตรงนี้นะครับ ก็กระโดดลงไปเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ มันก็ถึงตรงนี้นะ เราก็วิ่งจนมาสุดตรงนี้นะครับผม หมดแล้วนะครับผมสำหรับลูปนี้อีกหนึ่งลูปนะครับผมไม่มีหลังจากนั้นนะครับ ที่ผมทำเป็นประจำเลยก็คือผมจะโดดลงน้ำนะครับ โดดลงน้ำไปเลยแล้วก็ ใช้เจ็ตนะครับผมจนมาถึงตรงนี้เจ็ตบอร์ดนะครับ อีกสามจุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมาถึงแล้วนะครับ ตรงเกาะนี้ก็ วิ่งหาในเกาะนี้เลยนะครับผม ซึ่งเกาะมันไม่ได้กว้างมากนะครับ ก็หมุนกล้องนิดนึงก็น่าจะเห็นทั่วเกาะแล้วนะครับผม จุดที่สอง ตรงนี้ มายืนไม่มีนะครับ ก็เลี้ยวมาทางนี้ แล้วก็มาข้ามน้ำตรงช่องแคบตรงนี้นะครับผม จนมาสุดที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเห็นเจ้าเสาตะไคร่ตรงนี้เนี่ย ก็แสดงว่าสุดแล้วนะครับผมก็หมุนหาไม่มีนะครับ เมื่อหมดแล้วเนี่ย loop ต่อไปนะครับก็คือ teleport ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขอแจ้งก่อนนะครับว่าบางครั้งเนี่ยไอ้ข้างบนตรงนี้เนี่ยผมก็จะไม่ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ปีนสูงมากๆสองจุดนะครับ กว่าจะขึ้นไปบนสุดได้ บางครั้งผมก็จะ teleport มาแล้วแวะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สามจุดนะครับ แล้วก็ teleport มาตรงนี้ ดูตรงนี้เสร็จผมก็พอแล้วนะครับ อีกสองจุดที่เป็นตรงนี้ที่อยู่สูงๆกับที่จุดเดียวข้างนอกตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ไปนะครับ ผมใช้การย้าย channel เอานะครับ ย้าย channel แล้วก็ไปหา channel อื่นเอานะครับ ก็ teleport มาตรงนี้ได้เลยนะครับ teleport มาถึงแล้วก็หันหลังกลับมานิดนึงนะครับ นี่วิ่งมาทางนี้นะครับ มาจุดนี้เนาะ นี่เห็นไหม เจอแล้วนะครับ ตัวแรกในการวิ่งเกือบจะหมด loop อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือน่าจะเป็น ตัว โบฮีเมียนปะครับ น่าจะเป็นโบฮีเมียนภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยน่าจะเป็น ใจศิลปินนะครับ อันนี้น่าจะเป็นใจศิลปินนะครับ ตัวผอมๆนี่เจอตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ผมจะไม่ฆ่าละกันนะครับ วิ่งมาพามาให้ดูเฉยๆนะครับ เผื่อที่แบบว่าไฟเขาฟาร์มอยู่เนี่ยเขาจะได้มาหาเจอทีหลังนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดของมันก็ ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ากี่นาที แต่ว่านานอยู่นะ เท่าที่ผมฟาร์มมาทั้งคืนนะครับ นี่วิ่งไปดูใกล้ๆยิงสักนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมกาตัวกลายพันธุ์ใจศิลปินนะครับผม ก็พามาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับบอสนะครับที่เราจะต้องหากันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น loop ที่เจอนะครับ โอเค ไปต่อไปนะครับ จะทิ้งไว้นะ loop ต่อไปนะครับ ก็จุดนี้จุดนี้แล้วก็ teleport มาตรงนี้นะครับผม จุดนี้นะครับ ปกติมันจะอยู่ลานโล่งๆตรงนี้เลยนะครับ ก็คือมาหยุดอยู่แถวๆลานโล่งตรงนี้ หมุนสักรอบนึงไม่เจอก็ไปต่อเลยนะครับ นี่มาถึงจุดต่อไปเจอแล้วนะครับผมจุดนี้เห็นไหม นี่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพี่อ้วนนะครับผมพี่อ้วนหรือว่าตรงนี้มันจะชื่อว่าอะไรเอ่ยเกียรติค้านนะครับ lazy lazy ภาษาอังกฤษน่าจะเป็น lazy นะครับ <laughs> ตัวกลายพันธุ์เกียจคร้านนะครับ ก็จะอยู่จุดนี้นะครับ อันนี้ก็คือมันไม่ได้อยู่เสมอไปนะ ก็วิ่งตาม loop ที่ผมแหละ มันอาจจะอยู่สักจุดหนึ่งนะครับผม ถ้ามันไปเกิดใหม่นะ อันนี้ก็คือเป็น lazy นะครับผม ตัวกลายพันธุ์เกียจคร้าน โอเค จุดต่อไปผมก็ teleport มาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ teleport มาตรงนี้นะ นี่ teleport มาถึงแล้วก็ง่ายๆเลยนะครับผมหันมากระโดดลงไปชายหาดตรงนี้เลยนะครับ นี่แหละลานโล่งๆตรงนี้เลยนะครับลานโล่งตรงนี้เลย ดูแล้วเหมือนจะไม่มีนะครับ เหมือนจะไม่มี โอเคหมดแล้วนะครับ ปกติที่ผมวิ่งนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเหลืออีกสองจุดเอง ไปเลยก็ได้ครับผมไปเลยก็ได้อ่า teleport ตรงนี้นะตรงนี้ที่เดิมนะครับ มาถึงแล้วก็ตามนี้นะครับผมก็คือปีนหน้าผาเลยครับ ยาวๆจนไปถึงข้างบนนู้นเลยครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยปีนมาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับปีนมาถึงแล้วก็วิ่งตรงขึ้นมาเลยนะครับ อยู่ข้างบนเนินตรงนี้นะ จุดเกิดตรงนี้ก็จะอยู่ลานตรงนี้เลยครับลานกว้างๆบริเวณนี้เลยนะครับถ้ามันเกิดนะถ้ามันเกิดมันก็อยู่ในลานนี้แหละนะครับผม แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะไม่มีนะครับ โอเคก็ไม่มีก็ไปจุดสุดท้ายนะครับตรงนี้ก็ teleport มาตรงนี้แล้วก็ บอร์ดมานะครับเช็ดบอร์ดมา
About the sky beneath the sea, hiding in a space so lost in our destiny. Believe in me and be with me. Everything's meant to be.
เหมือนเดิมนะครับถ้ามันเกิดมันจะอยู่ตรงลานกว้างๆบริเวณนี้เลยนะครับแต่ว่า ก็น่าจะไม่เกิดเหมือนกันนะครับสันนิษฐานว่าอีกตัวหนึ่งที่เราไม่เจอก็คือเป็นพี่บึกนะครับพี่บึกผมจะเรียกว่าพี่บึกนะครับตัวมันจะ นี่ ก็คือจะเป็นตัวกลายพันธุ์ <laughs> โกรธเกรี้ยวนะครับก็จะเป็นตัวกล้ามๆหน่อยนะครับผมก็คือไม่เจอในการที่ผมพาวิ่งหาในรอบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเป็นรูปวิ่งหาบอสนะครับก็คือให้เราวิ่งมันจะมีโอกาสเจอบอสหนึ่งในสามตัวเนี้ยทุกจุดเลยนะครับทุกจุดเลยแต่ว่ามันจะไม่เกิดซ้ำจุดกันด้วยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเพื่อนๆเนี่ยตีทั้งสามตัวครบหมดแล้วเนี่ยอยากจะเก็บตัวที่สี่กับตัวที่ห้าเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าเราจะต้องตีเจ้าสามตัวนี้เนี่ยจนมันได้คีย์การ์ดมาก่อนนะครับถึงเราจะไปทำ quest เพื่อที่จะขึ้นไปเกาะที่มันมี barrier ที่มีตัวที่สี่กับตัวที่ห้าอยู่นะครับซึ่งผมก็ทำไปแล้วแล้วก็ผมก็อัดคลิปไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวงั้นก็ขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับผม